ครับสวัสดีครับวันนี้เจจะมาผัดกะเพราปลาหมึกไปให้พ่อกินข้าวเย็นครับ
โอ้ยผัดเป็นบ่เนาะผู้ชายชาชาตรี ไม่เป็นไรเนาะป้าเหมียวแกสอนผัดอยู่เนาะวันนี้จะลองโชว์ฝีมือให้พ่อดูดู
ใช่ครับ ใส่น้ำมันพืช ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้
ใส่ให้เลยใส่เลยใช่ป่ะไม่ต้องรอน้ำมันร้อนใช่ไหม
ป้าเรามันร้อนในป่า
เร่งไฟแรงเลยลูก
ไม่น่าเร่งขึ้นแล้ว
อ่าใส่เลย
เออ
ครับ ให้หอมให้กระเทียมเหลือง
ยังยัง แยกกันที่นางอันนั้นอะ โอ้โหไข่ไก่เอาออกมาหมดเลยไข่ไก่อะออกมาเลยสิบฟอง พอจะแบบสุกๆนะเจ
ป้าใส่ปลาหมึกใช่ไหม
อ่า
ใส่ปลาหมึกต่อเลย
แม่ทำไมไม่ได้ไข่เป็ดอ่ะ ไม่มี ไปไป ไปเอา ไปเอาไข่บ้านยาย
เตรียมตัวจาน
อืม
ใส่น้ำคลุกคลิกหน่อยน้ำคลุกคลิก
ครับ
โอเคน้ำคลุกคลิกลูกไม่ต้องเยอะนะ โอเคปรุงเลย
เลยลูก
ใส่
น้ำมันหอย
ซอสหอย
อืม
แล้วก็ซอสฟ้าเขียว
เออระวังเค็มเด้อ
เค็มนะจ๊ะ
น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
<laughs> ระวังไหม้เด้อลูกเด้อ
หลีลูกหลีไฟค่ะ
โอ้
โอ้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 ย
ลูก
ดักษา
มันกระเด้ง
มันดับแล้วลูกเตาอ่ะ
ย่างครับ
เอาเหรอ
ใช่ ผงชูรส
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้โห
ชิมเลยนะลูกนะ ก่อนที่ใส่กะเพราหน่อย ชิมให้ได้รสก่อน นี่โอ้ยอะไรนี่แบบ
มาชิมเลยลูกว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วรสดีใส่รสดีป้าใส่รสดีไหมป้า
หนูชิมดูก่อนก็ได้ลูก
ชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนเลย
ใส่
โอ้ยแสดงว่าอร่อย เป็นไงเจ โอเคไหม
ครับ
ถ้าโอเคเราก็ใส่ใบกะเพรา
กะเพราเลยลูก
เพราะว่าต้องบอกเลยนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ เพราะว่าน้องเจปกติอะ
แล้วป้าชิมชิมไหมป้า
ไปเลยเลย
เอาเลยเจ ถ้าเกิดเจ
ใส่
ถ้าเกิดเจชิมเจกินผัดกะเพราแล้วว่าถ้ารสชาติเป็นแบบที่เจกินนะก็คืออร่อยแล้วล่ะลูก
หนูใส่น้ำมันมากเลย ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าผัดกะเพราอ่ะไม่ยากหรอก เพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้องเจเนี่ยผัดประมาณสองสามรอบเองนะคะ แต่ว่าเห็นว่าพี่น้อยแกบ่นว่าอยากกินผัดกะเพรา วันนี้เจก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวทำให้พ่อดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะสะบัดน้ำผักเพราด้วยนะ วันนี้เจก็เลยสอบถามสูตรป้าเหมียวเนาะว่าทำยังไงนะคะ โอเค ผัดเลยลูก เดี๋ยวพอให้สุกๆนะไม่ต้องกะเพราดำมาก อุ้ยน่ากินเนาะป้าเหมียวเนาะ
ไหน
ถ้าเกิดใครผัดกะเพราแล้วจามแสดงว่าอร่อยนะ
โอ้โหใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยลูก ถือว่าเป็นครั้งสองสามครั้งเองเนาะเพราะน้องไม่ค่อยได้ผัดนะคะ
ใช่ใช่โอ้น่ากินน่ากิน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาให้พี่น้อยกันนะคะ
พอปิดแก๊สได้ลูกไหนล่ะ
โอเคเดี๋ยวกะเพรา ปิดแก๊สเลย
ปิดได้ลูก เออ ตักใส่จานให้
ใส่ข้างๆนะ ไม่ต้องราดนะ
ใช่
โอ้โห ป๊าด น่ากินแท้เนาะพี่นางเนาะ
ผ่านผ่าน
ผ่านรู้เลยอะว่าหอมมากอะ วันนี้น้องเจก็มาผัดที่ครัวบ้านป้าเหมียวเนาะ เพราะว่าที่นู่นยังไม่ได้มีเครื่องครัวอะไรมากนะคะ
ใช่
ก็อยู่กับอยู่กันสองคนเนาะพ่อลูก
มีแต่ผู้ชายอยู่เนาะ
ใช่ ก็เลยโอเคป่ะเดี๋ยวให้พ่อกันนะคะ
เรื่องเสร็จ ไปเลย
น่ากินเนาะเจเนาะ ฉันรู้เลยว่ามันอร่อยอ่ะ เพราะว่าสีมันใช่อ่ะ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนาะ ทุกคนดูนะคะ สีน่ากินมากเนาะ
ว่า
ข้าวมาแล้ว
ข้าวมาแล้วพ่อ อยู่ไหนเนี่ย มีข้าวครับ
เออ
ปลาเผาปลาหมึกกับกุ้ง
อืมอืม
ชิมฝีมือลูกชายดูดู
ไหนชิมอร่อยไหม
ยัง
<laughs>
เจ๊งไม่เจ๊งอะไร
ร้อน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 
เป็นไงบ้างจ๊ะ
อืมแซ่บ
โอเคนะ
โอเคเลย อืมเก่ง
เออ
อืม
ผัดโอเคเลยนะเนี่ย
จ้าดีกว่าหมานึง
โอ้โห
อืมรอรอรอ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูเจครับ เดี๋ยวเจทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเพราะ
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บโอเค
เออ